มันเสียจังหวะจะโคนไหมเนี่ย
ได้
ขอบคุณนะครับ มอบรางวัลนะครับดาวตลกทองเต๋านะครับ
คุณคะ
ขอบคุณแม่นะครับ
อะไรเนี่ยแม่
ให้ทำแทนพ่อน่ะ
ก็ทำแทนพ่อนี่ไง
เออ
เออ
ทำแทนพ่อ ทำได้ไหมลูก
ได้ชำนาญ
ชำนาญเลยนะ
ชำนาญ
เอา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 
อย่าขาดอีก
เอ้ยโอ
อะไรเนี่ย
ให้ทำแทนพ่อทำได้ไหมลูก
จะทำแทน ก็ทำได้
แล้วจะถอดผ้าถอดผ่อนทำไมล่ะ
ทำไมเล่า
ตอนที่พ่อเขาทำเนี่ยเขาทำเขาไม่ต้องถอดเสื้อผ้า
เออ ทำทั้งผ้าเลยนะ
เออ
โอ้ยงั้นแกให้คนอื่นทำเถอะทำทั้งผ้าทำไม่เป็นว่ะ อันนี้ไม่
เอ็งหมายถึงอะไรเนี่ย
เอ้าแล้วแกอะไรแกอ่ะ
นี่แกคิดไปถึงไหนเนี่ยทะลึ่งตึงตังหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะแล้วแกแกจะให้เขาทำอะไร
ให้นวดให้บีบนวด
ให้ให้นวด
เออตอนสมัยพ่อเขามีชีวิตอยู่เขาต้องบีบนวดเนี่ยคิดไปถึงไหนเนี่ย
โถ โอ้บอกช้าไป
ทำไม
ข้าข้าคิดไปจะหน่งจะเหนื่อยนู่นแล้ว
น่ะ ไอ้อกตัญญูไอ้ลูกคุณแจ
อันลูกกุญแจอะไร
จะมาไขแม่ไง
ไขอะไรเราโถ บอกช้าไปเดี๋ยวเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
แม่ได้ทำแทนพ่อใช่ไหมล่ะจะให้นวดให้
ให้ เออ ให้นวด
ไม่เป็นไรแต่ว่าการนวดเนี่ยมันเป็นของมีครู
อืม เออ
คนเราทุกคนเนี่ยมีครูเป็นของตัวเอง
แหม จะเอาตังค์ก็ว่ามาเหอะ
เอาตังอะไรเรา เอาค่าครู
มาแล้ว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  เออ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 มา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 
มันเป็นของมีครู
มีครูอีก
ใช่
อ่ะแล้วครูยังไงล่ะมันมีครูอะไรมั่งอ่ะ
อ้าวมันมีครูเล็กกับครูใหญ่
เอาครูเล็กเป็นยังไง
ครูเล็กนี่ครูเล็กร้อยหนึ่งครูใหญ่สามร้อย
ไอ้ร้อยหนึ่งมันเป็นยังไงล่ะ
ครูเล็กนี่ครูเล็กมันน้อยใช่ไหมล่ะร้อยเดียวครูลงแค่ครึ่งองค์
เออ นั่นมาแค่ครึ่งองค์ด้วย
ลง ใช่ลงแค่ครึ่งองค์
เออ
แต่ถ้าเกิด ก็บีบสองทีเดี๋ยวก็หยุดพอเลิกกัน
เอาแล้วมันจะหายไหมนะถ้าครูใหญ่ล่ะ
อ้าวถ้าเกิดครูใหญ่สามร้อย
สามร้อย
มาเยอะครูลงเต็มร่าง
เออ
ครูลงลงเต็มร่างปุ๊บเดี๋ยวก็กันนานเลยแม่เอ้ย
อันนั้นนั่นนั่นเอานั่นแหละเอาครูใหญ่เลย
ชอบ
ชอบครูใหญ่แล้วถ้าถูกใจมีติ๊บ
เอาหมอนมาเลย
เออเออเออ
เอาหมอนมา
เออเออเออเนี่ยหมอนมาแล้วหมอนมาแล้ว
อีกใบหนึ่งอ่ะ
เอาอีกใบมาทำอะไรล่ะก็เนี่ยเขาหนุนใบเดียวพอแล้ว
อุ้ยแม่เคยนวดปะเนี่ย
คือ
เขาใช้สองใบ
แล้วอีกใบทำอะไรล่ะ
ใบหนึ่งหนุนหัวใบหนึ่งหนุนตูด
น่า หนุนเพื่ออะไรเนี่ยจะหนุนเพื่ออะไร
อ้าวก็หนุนตูดแกเนี่ยเส้นแกมันจะได้ลอย
ว้า
เออนี่เส้นแกมันจะได้ลอยข้าจะได้
ทำบทผิดลูก
ข้าจะได้จับเส้นแกได้ง่ายๆ
อ๋อเออมันไม่หาไม่ทันแล้วเอาใบเดียวก็แล้วกัน
ไปเดียว
เออ
ได้ได้ได้เผลอๆไป
เอาเอาเอา อย่าลีลาสามร้อยเนี่ย
ไม่ลีลาหรอก
เออเออว้าว อะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
จะอ้าองอ้าขาอะไรนักหนาเนี่ย
จะไปนวดตรงหว่างขาแกไงแม่
แล้วทำไมต้องมานวดอะไรต้องขนาด
ก็นวดสองข้างไงพออยู่ตรงหว่างขาอะไรคุกข้างนั่งอย่างนี้ข้างก็บีบข้างนี้ข้างนี้ไปแกได้หายเมื่อยทีเดียวสองข้างแกจะหายเมื่อยทีละข้างไง
อ๋อ เออแต่มันก็แต่มันก็เข้าท่านะแต่ว่าฟังเนี่ยมันเข้าท่าแต่ว่าพฤติกรรมมันแล้วแปลกๆนะลูกเอ้ย
เออ ทำไมแปลกๆฮะ
แล้วแม่เป็นไม้ด้วยอ่ะ แล้วแม่เป็นไม้ซะด้วย
แม่เป็นมากช่วงนี้ผมก็กำลังหาเมีย
อย่าอย่างนั้นเลยนะลูกอ่ะนวดไป
อ่าอ่าแม่หุบก็ได้อ่ะ
อ้าวหุบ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 
อ่า
เออเออ
แม่โว้ย
เออ เออเข้าท่าเข้าท่า
<laughs>
เออเออเออดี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  เออมือไม้แข็งดีอะจ้าจ้าจ้า อะไร
นี่เล็บคุดใช่ไหมเนี่ย
เล็บขบ
เล็บขบ
แม่ไม่มีเวลานะสิศรรามงานเขาเยอะ
นี่ทาสีเขียวหรือไง ทาสีเขียว
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นสีธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติ
แม่
แม่เว้ย
สงสัยแท้
ธรรมชาติแบบนี้กดกดแล้วปวดไหม
มันก็มีบ้างเจ็บๆนะ
อ๋ออ่ะไม่
ถ้ามันเอาออกก็ได้ลอง
ต้องไป
นี่พูดถึงแรกขบทำไมเนี่ย
เอาแต่นวดยังไงแม่อ่ะนวด
เออ
นวดนวดไปนวด
ถ้าดีๆถ้าดีๆอย่าสงสัยเออเออเออเข้าท่าเข้าท่าเออเออเออ
อู้ ถ้าตัดเรื่องเล็บไปนี่ดีเลยนะเนี่ย
อืม อืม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 มือไม้แข็งใช้ได้เออเออเออ
โอ้ เออ
เออ
เส้นหย่อนบ้างยังแม่
เออเริ่มหย่อนแล้วลูกเริ่มหย่อนแล้วเข้าท่าเข้า
แกหย่อนแล้วไง
เออแม่เริ่มหย่อนแล้ว
เออข้านี่ตึงเป๊ะเลย
อะไร อะไรตึง
นิ้วตึง ข้าไม่ค่อยนวดให้ใครไงแม่
เออเออ
ไม่เคยนวดให้ใครมาก่อน
ไม่ได้เลยทุกครั้ง
เออ
ที่เวลานวดให้แกเนี่ยกดไป
ที่เรียนจบแล้วน่ะ
เป็นเวลาเดียว
เนี่ยเส้น
ต้องรีบกลับบ้านมาหาแม่ก่อนเพราะว่าพ่อน่ะเสียไปนานแล้วเหลือแม่ให้คนเดียว
ที่นพดลกลับมาบ้าน
สบ้าไหมสบ้า
แม่ก็เป็นม่าย
เออเออเออเอาขึ้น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 
ลูกที่ไหนบ้างจะไม่ห่วงแม่ตัวเอง
เปิดกังหันลมให้
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนว่าแม่น่ะทำอะไร
กระบัง
กระบังลม
อยู่ เพราะว่าเก็บเด็กมาเลี้ยง
เออ
ประตูลม
คนหนึ่งชื่อว่าพี่หลอพี่หลอนี่ลองดูพฤติกรรมดูแล้วทำกับแม่เราแปลกๆไงก็ไม่รู้น่าเป็นห่วงเดี๋ยวลองเข้าไปหาแม่ก่อน
เออ
เดี๋ยวเปิดกระบังลมให้
ไม่รู้ว่าทำงานหรือนอนหลับ
เออ
นพดลเข้ามาในบ้านครับ
เอาให้แม่โล่งเลย
โลเอาให้เอาให้
กระบังลม
สวัสดีค่ะแม่
เอาให้
เห็นนี่รอกำลังนวดให้แม่
ทำอะไรอยู่ครับแม่
เอาให้
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยไอ้รอ
คุณนพ
ใจหายหมดเลย
นี่จะรีบมาทำไมเนี่ยวิทมีน้อง
มึงทำอะไร
วิทมีน้องเล็กๆเล่นแล้วนะเนี่ย
โอ้ ไอ้รอ
เอาเอาเอาไว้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 
มึงล้อเล่นเหรอตลกมากเลยฮะ
โอ้โห
เออ
มีน้องมีน้องใครมีน้อง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
พูดมา
โอ้โหแค่นี้ฟ้าไม่ฟ้ามาจะฆ่าพ่อเลี้ยงคอเลยไอ้ลูกทรพี
โอ้ย
ไอ้รอ
เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องเดี๋ยว
มึงจะหนีไปไหน ฮะ มึงจะหนี
อย่าไปทำมันแม่ยอมมันเองลูก
อ่ะ
เอา แม่แกยังไงน่ะ
คือหมายถึงว่าแม่ยอมให้มันบีบนวดแม่เอง
เออ
จริงนะคะแม่